สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ ลัคนาเมษ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคุณนะคะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วย ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ เมษคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ ไพ่พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมล้วนๆนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บางทีมันอาจจะไม่ตรงกับคุณเลย ก็ผ่านเลื่อนไป บางทีมันอาจจะไม่ตรงจริต หรือถ้าคุณจะรับพลังงานดีๆบางอย่างนะคะ ที่จักรวาลนี้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรนะคะ ก็ฟังเป็น guideline จะดีที่สุดเนาะเมษคะไพ่นี้เป็น vice versa อ่านสลับกันได้เช่นกัน มาดูพลังงานแรกกันเลยนะคะ อ่า แล้วก็เลขมงคลด้วยเนาะ อ่า ชาวเมษนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณ ควีนถ้วย เป็นถ้วยพิธีกรรมนะคะ ของกรีกโบราณเนาะนะคะ ผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่บนบัลลังก์ที่ถือถ้วยนะคะ คุณอาจจะอธิษฐานขอพรบางอย่างให้เราได้สมหวังกับความรักนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้นำพาก็ได้ คุณอาจจะควีนถือถ้วยก็คือคุยกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ The Chariot คือคนต่างชาตินะ คนแดนไกล ต่างอายุต่างศาสนา The World ก็คือคนต่างประเทศต่างชาตินะคะ ต่างจังหวัดคือคนไกลได้ด้วยนะคะ Hierophant ชาวพฤษภลัคนาพฤษภ Knight ถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หกถ้วยนะคะ คนเก่าๆของคุณจะวนกลับมานะคะ ชาวเมษบางท่าน สองไม้เท้านะคะ สองไม้เท้าคุณอาจจะคุยสื่อสารนะคะ กับโลกออนไลน์ ทางสายออนไลน์ เพื่อนแนะนำให้คนรักนะคะ หรือเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ หรือคุณมีสอง choice ในมือก็ได้เนาะ หรือไพ่เป็น vice versa หนึ่งเหรียญธาตุดินกันย์พฤษภมังกรคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะเมษขาสองถ้วย Judgment เป็นไพ่ของนะคะ เวรกรรม The Judgment คือเป็นไพ่ของเทพเจ้ากาเบรียลที่ท่านเป่าเป่าแตรนะคะ บ่งบอกว่าอะไรที่มันจบนะคะ ถ้ามันไม่ใช่นะคะ มันก็จะหมดวิบากกรรมต่อกัน เพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าอะไรที่มันใช่นะคะ มันจะย้อน คือไพ่เขาจะให้ย้อนกลับมา เพื่อให้เรานะคะ ได้สานต่อจักรวาลนี้จะหมุนคนที่ใช่นะคะ เหวี่ยงคนที่ใช่มาหาคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาด้วย ถ้าตกตำแหน่งนี้นะคะ บางคนมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะ ปัญหากับผู้หัวหน้างานนะคะ ปัญหาคุณพ่อคุณแม่หรือคุณเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไว้ที่ไม่สมควรหรือเปล่า คุณดูให้ดีนะนะคะ มาดูไพ่กันเลยนะคะ ไพ่พวกนี้ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์เนาะ บางคนนะคะ มีคนใหม่เข้ามาแล้วอาจจะเป็นคนต่างชาติ คนแดนไกล อย่างที่มินเอ่ยไปแล้วนะคะ ตะกี้ ไพ่พวกนี้มีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศนะคะ หรือคนต่างประเทศเดินทางมา หรือมีโอกาสได้เดินทางไกลก็ได้นะคะ มินพูดอย่างนี้ดีกว่า สองไม้เท้าเป็นความรักที่คุณอาจจะเคยรอคนเก่า คนไกล คนที่ห่างไปก็ได้ ค่ะ หรือชาวเมษนะคะ คุณจะได้รับเงินก้อนนะคะ บางอย่างเนาะ ไพ่ขึ้นมาจากการขายอสังหาหรือได้ได้รถก็ได้นะคะ หรือถ้าอย่างนั้นก็ได้อสังหามาแทนไพ่พวกนี้ขึ้นมา บางคนมีงานประจำแล้วก็มีงานเสริมเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ไพ่สองไม้เท้าคืองาน งานเสริมจากงานประจำที่เราทำนี่แหละค่ะ คุณจะมีรายได้เข้ามานะคะ ไพ่พวกนี้คุณมีโอกาสในการเงินบางคนเล่นหุ้นนะคะ สองถ้วยตกตำแหน่งตกตำแหน่งความคิดของคนเก่าหรือใครสักคนหนึ่งนะคะ เขาคิดถึงคุณนะ เขาอยากย้อนกลับมาหาคุณสองถ้วย หรือคุณจะเจอความรักนะคะ ที่มาจากแดนไกล เป็นคนต่างชาติ เป็นคนแดนไกล นะคะ เป็นคนที่คุณผูกพันแหละ คุณจะรู้สึกผูกพันกับเขาเป็นพิเศษ หรือเขาจะผูกพันกับคุณก็ได้นะคะ อาจจะเริ่มจากการรู้สึกดีๆต่อกันเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ The World คือความรักความเข้าใจ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาก็ได้นะคะ จากเมื่อก่อนที่คุณเคยเหงา เคยโดดเดี่ยว เคยเป็นเก้าเหรียญโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน กลับกลายเป็นว่า คุณไม่ได้รอคนเก่าแล้ว เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยรอนะคะ กลับกลายเป็นว่าคนใหม่ก็เข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีและผูกพันกับเขา นะคะ แต่คนเก่าก็ย้อนกลับมานะคะ เป็นการที่คุณต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วล่ะชาวราศีเมษ มินขอดูอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง อดีตที่ผ่านมาควีนถือไม้เท้านะคะ คุณอาจจะคุยกับธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มันเหมือนคุณไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะเก้าเหรียญนะคะ คุณอยู่ในหมวดที่ว่าสวยๆรวยๆหล่อๆหรือความรักมันนิ่งมันเงียบ ต่างคนต่างไปโฟกัสเรื่องของตัวเองนะคะ คิงเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร เขาเป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา หนึ่งไม้เท้านะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆ หรือถ้าบางคนตกงานหรือออกจากงานคุณมีโอกาสได้งานใหม่นะคะ หรือ มีคนไปเริ่มต้นใหม่ถ้าไม่ใช่คุณก็คนที่คุณห่างไปก็ได้นะคะ ควีนเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกรหรืออดีตที่ผ่านมาคุณได้เจอใครสักคนแล้วก็ได้นะ อาจจะเป็นคนใหม่ๆ ที่คุณรู้สึกผูกพันน่ะ คุณจะรู้สึกมีอะไรที่คล้ายกับเรา เพราะว่าไพ่ออกมาเป็นแนวคู่ อย่าอย่าพูดอย่าลืมนะคะ มินไม่ได้บอกเป็นเนื้อคู่นะ คิงกับควีนถือเหรียญไพ่ที่ออกมาเป็นแนวคู่มันจะสื่อถึงว่าเราจะมีความผูกพันกับเขา มันเหมือนไม่คุยกันเยอะมองตาก็เข้าใจ มีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกับเรา มีอะไรที่มันลงตัวนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่อาจจะเป็นคนต่างชาติที่มินเห็นไพ่ขึ้นมา เป็นคนต่างถิ่นแดนไกล มีโอกาสได้เดินทางมาเจอกันนะคะ ไนท์ถือถ้วย มีใครสักคนที่กลับมาไหมอ่ะ คนเก่าๆของคุณด้วยนะคะ หรือคนที่คุณผูกพันกันมาแต่อดีตชาตินะคะ จะปรากฏนะคะ คนที่เคยร่วมสร้างกุศลผลบุญกันมา คิงถือไม้เท้านะคะ ไพ่ออกมา The World The Chariot นะคะ หนึ่งเหรียญ ว้าว ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ มินขออนุญาตดึงอันนี้ออกมานิดนึงค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณจะรู้สึกถูกชะตากับใคร หรือใครจะถูกชะตากับเรานะคะ คุณอาจจะเคยร่วมบุญเกื้อหนุนกันมาก่อนนะ เขาอาจจะเป็นคนแดนไกลคนต่างชาตินะคะ รอวันที่จะมาเจอกันเป็นโอกาสใหม่ๆนะคะ เห็นไหม The Chariot ก็ขึ้นนะคะ อาจจะเริ่มจากการเข้าใจกัน เริ่มจากการเป็นเพื่อนกันนะคะ หรือบางคนมีคนเก่าๆวนกลับมาด้วยนะคะ คนที่เคยนิ่งกันไป คนที่ห่างกันไป คนที่เคยแอบทำอะไรลับหลังเราก็ได้นะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา เดี๋ยวมินขออนุญาตเก็บนะ เดี๋ยวมินขอดูนิดนึงว่าคนที่คุณรัก คนที่คุณคบ คนที่คุณคุย เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง คนที่คุณคบ คนที่คุณคุย คนที่คุณดิว หรือแม้แต่คนที่ห่างไปนะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณนะนะคะ การได้รู้จักคุณนะคะ เขาคิดว่าเป็นโอกาสดีๆ เป็นสิ่งดีๆ ไนท์ถือถ้วยนะคะ บางคนนะคะ คนเก่าของคุณอยากกลับมาคืนดีกับคุณนะ อยากขอโอกาส การที่ได้รู้จักคุณเขาบอกเป็น Wheel of Fortune เป็นพรหมลิขิตก็ได้สำหรับคนใหม่นะคะ ที่จะเข้ามา อืม ควีนถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คิงถือไม้เท้านะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดว่าคุณน่ะกับเขามันสื่อถึงกันได้ทางจิตวิญญาณนะคะ ทางความผูกพันเขารู้สึกคุ้นเคยกับคุณมาก็ได้ หรือคุณจะรู้สึกผูกพันกับเขา The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎคนต่างชาติคนแดนไกล เขารอวันที่จะเจอคุณก็ได้ หรือคุณนะคะ มีโอกาสได้ได้เดินทางไปเจอกัน หรือรอวันที่จะได้เจอกันนะคะ หนึ่งไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อืม Hierophant นะคะ ชาวพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ The World The Judgment นะคะ อีกหนึ่งใบ เด็กถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร บางคนมีคนอายุน้อยเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความรักนี้มินพูดไปสองประเด็น ประเด็นแรกคนเก่าคุณอยากกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ ชาวเมษลัคนาเมษนะคะ เขาคิดถึงคุณ เขาบอกคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ที่สุดนะคะ เมื่อก่อนเราอาจจะเคยมีวิบากกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้ปิดหูปิดตาปิดใจของเขาที่ทำให้ไม่เห็นความดีอะไรของคุณ หรือเขานิ่งไปเงียบไปหรือมีได้ไปเริ่มต้นใหม่ๆกับคนอื่นนะคะ ทำสิ่งที่ผิดพลาด ตอนนี้มันเหมือนเขาตื่นแล้ว เขารับรู้แล้วนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา คุณก็เช่นกันนะ เห็นไหมไพ่ของคุณ ไพ่ The Judgment เป็นไพ่ของการประกาศการรับรู้ข่าวข่าวข่าวสารนำมาซึ่งความดีที่เราเคยทำมานะคะ เขาเห็นคุณเห็นค่าเราอาจจะเวลาที่สายก็ได้ แต่สำหรับชาวเมษที่โสด หรือบางคนมีซ้อนก็ได้นะ คนเก่าเข้ามา คนใหม่ก็มีเห็นไหมคะ คุณจะได้พบเจอใครที่เป็นคู่โซเมทนะคะของคุณนะ คนที่รู้สึกว่า เอ้ย ทำไมเคมีตรงกับเรา เขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณ เขาบอกว่าคุณคือคนที่ใช่ อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคุณนะคะ The World คือคนต่างชาติคนแดนไกล เขาบอกคุณคือคนที่เข้าใจเขา คนที่เขาอยากจะเดินทางมาเจอก็ได้ค่ะ ไม่รู้ตรงกับใคร ไม่อยากเริ่มต้นใหม่อะไรกับคุณนะคะ คุณ คุณน่าจะคือคนที่ใช่ อยากเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เขาคิดว่าคุณก็คือพรหมลิขิตนั่นแหละนะคะ เป็นกัลยาณมิตรกับคุณนะนะคะ บางคนอยากศึกษานิสัยใจคอกับคุณไปเรื่อยๆ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาอะไรบางอย่างให้ได้เจอกันนะคะ อืม มินขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างอะนะคะ เป็นยังไง อันนี้ความคิดนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างจะเป็นยังไง ชาวราศีเมษลัคนาเมษ The Sun นะคะ คุณจะได้พบเจอคนที่ประสบความสำเร็จนะ เป็นคนมีชื่อเสียงก็ได้ หรือตัวคุณก็ได้นะคะ ที่กำลังมีเสน่ห์ คือเสน่ห์แรงนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูอาจจะได้รถใหม่ อาจจะได้ของขวัญของมีค่านะคะ หรือคนที่เขาเห็นคุณเห็นค่าเรา เราฉายแสง เราเลอค่านะคะ หรือเราจะได้เจอคนที่ประสบความสำเร็จ เขามีชื่อเสียง อาจจะเป็นดาวโดดเด่นนะ เป็นยูทูบเบอร์ เป็นดารา เป็นใครก็ตามที่สังคมให้การยอมรับนะคะ อืม หนึ่งถ้วยเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สดใส คุณจะได้หัวใจใครประคอง The Emperor ชาวเมษลัคนาเมษ คนต่างชาติ คนแดนไกล คนต่างอายุต่างศาสนากับคุณนะคะ Magician นะคะ The Temperance นะคะ ชาวธนูลัคนาธนูความรักนี้ มันมีการแตกต่างกันทางด้านสังคม ทางด้านอายุ หรือทางด้านเชื้อชาตินะคะ แต่ความรักมันไม่แตกแยกหรอกค่ะ หนึ่งดาบคือความสัมพันธ์ที่จะได้เคลียร์ปัญหาได้ชัดเจนสำหรับอะไรบางอย่างนะคะ อืม The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎ หรือคุณมีโอกาสได้เดินทางต่างจังหวัด หรือเดินทางไกลต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ หรือถ้าคุณไม่เดินทางไพ่เป็น Vice Versa มีคนอยากจะเดินทางมาหาคุณนะ The World นะคะ Knight ถือถ้วย Wheel of Fortune Justice นะคะ หนึ่งไม้เท้า เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ กับคนเก่าและคนเดิมนะคะ จะมี จะมีการมาตกลงบางอย่างแล้วชัดเจนขึ้น แต่สำหรับบางท่านนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นคนใหม่เลย อาจจะเป็นคนแดนไกลอย่างที่มินอ่านไป คนต่างชาตินะคะ คนที่รอเจอกัน คนที่คุยกันนะคะ เป็นคนที่พรหมเขาจะลิขิตให้เจอกัน จะมีอะไรทิศทางที่พูดคุยอะไรที่เท่าเทียมกันในด้านความรักความสัมพันธ์ Justice นะคะ คือความชัดเจน หนึ่งดาบก็คือความจริงความชัดเจนอะไรบางอย่าง โดยทำแล้วเป็นการปรับการจูนอะไรบางอย่างสำหรับคนเก่าที่จะเข้ามาหาคุณใหม่ หรือความรักนี้จะข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกันก็ได้นะคะ ไพ่นี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่ใช่นะนะคะ คนที่ คนที่คุณได้หัวใจเขาไปครอง หรือเขาได้หัวใจคุณนะคะ แต่มินอยากบอกนิดนึงนะนะคะ ไม่ว่าไปดูดวงที่ใดก็ตาม พรหมท่านลิขิตให้คุณได้เจอกัน คุณอาจจะเคยสร้างบุญกันมา เกื้อกูลกันมาแต่ชาติปางก่อน แต่ท่านไม่ได้ อ่าตามพวกคุณไปเรื่อยๆให้ดีกันตลอดเวลาหนึ่งนะคะ ท่านอาจจะช้อนให้พวกคุณได้มาเจอกันนะ ขีดเส้นให้เจอกันเสร็จแล้ว พวกคุณจะต้องต่อยอดกัน เช่น ออกแบบความรักพวกคุณกันเอง เกื้อกูลกันหมายถึงว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน คุณเคยเจอไหม เช่น ผมอาจจะลิขิตให้คุณเจอกัน แต่คนนึงเห็นแก่ตัว เขาเห็นแก่ตัวมากคือรักแต่ตัวเอง คนนึงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ มีเมตตาต่อกัน ต่ออีกคนนึงดูแล take care ทุกอย่าง แล้วคุณว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปรอดมาได้ไหม อีกวันนึงคนนึงเขาก็ต้องกลับมาเห็นคุณเห็นค่าว่า เอ้ย ทำไมเราดูแล take care ทุกอย่าง เขาไม่ค่อยรักเราเลย ไม่ค่อยใส่ใจ มันก็จะเป็นปมแล้วในที่สุดมันก็จะเป็นทางตัน ถึงได้บอกว่าความรักความสัมพันธ์ต้องเกื้อกูลกันและกัน เกื้อกูลหมายถึงว่าเป็น กัลยาณมิตรต่อกันนะคะ เขาให้เรา เราก็ให้เขาอีกแบบนึง พูดจาให้เกียรติกันและกันนะคะ ถูกไหม สร้างบุญสร้างกุศลเกื้อกูลกันไป ต่อยอดกันไปนะคะ ไพ่พวกนี้มันขึ้นอยู่กับพวกคุณแล้วนะนะคะ ชาวเมษค่ะ ส่วนคนเก่ากลับมาก็ขึ้นอยู่กับคุณเหมือนกัน และขึ้นอยู่กับการกระทำเขาอดีตที่ผ่านมา เพราะ judgment คือผลของการกระทำ ความจริงมาแล้วนะ ความชัดเจนมาแล้ว ถ้าที่ผ่านมาเขาทำดีกับคุณมากมาย นะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆอาจจะมีบ้างที่ผิดพลาดไป มันก็ให้อภัยกันได้ แต่ความผิดพลาดนั้นไม่ใช่ซ้ำซากจำเจนะคะ โกหกหลอกลวงเรา ทำอะไรก็คือเอาง่ายๆนะคะ นอกใจเราตลอดนะคะ โกหกเราอยู่ล่ำไป ไม่ว่ากี่ปีกี่ชาติ อันนี้ใครก็จะทนไหวใช่ไหมคะ เนาะ ประมาณนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะ นะคะ หมอไม่ใช่คนที่จะมาขีดเส้นตัดสินใจให้ใคร หมอแค่เป็นไกด์ให้ ไพ่จะแนะนำยังไง อ่า ขอดูเลขมงคลบ้างนะคะ ขอดูเลขมงคล ให้ชาว อ่า ราศีเมษลัคนาเมษ มินแค่เป็นไกด์เหมือนกันนะคะ เลขมงคลนี้นะคะ มินก็ไม่รู้ว่าเลขมงคลในวันที่ สิบหก กับวันที่หนึ่ง มกรานะคะ สิบหก ธันวา หนึ่ง มกรา สี่ไม้เท้านะคะ ตำแหน่งเลขที่บ้านมาแล้วนะคะ บางคน นะคะ The Judgment Justice The Strength นะคะ ไพ่นี้บ่งบอกว่า ตำแหน่งเลขที่บ้านกับมีเลขเก้านะคะ ตัวเดียวนะคะ ถ้าคุณชอบนะคะ คุณก็ลองเอาไปไล่ดูเนาะ มินแค่เป็นไกด์เฉยๆนะคะ ไกด์ไลน์เนาะ โอเค มินขออนุญาตเก็บ ขอไพ่แนะนำนะคะ ขอไพ่แนะนำให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ มินทำคลิปดึกนิดนึงนะคะ ดูดวงจนดึกนะคะ ไม่มีเวลา และเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านด้วย ไพ่แนะนำยังไงบ้าง ชาวเมษ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ บางครั้งคุณอาจจะเคยเสียใจมาผิดหวังมาไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีใครเสียใจได้ตลอดไปหรอกค่ะ แล้วไม่มีใครมีความสุขได้ตลอดเวลา เพราะว่าโลกใบนี้คือสัจธรรมนะคะ การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นสัจธรรมเป็นธรรมชาตินะคะ แต่ตอนนี้มันถึงเวลาที่คุณอาจจะนะคะมีความสุขบ้างแล้ว หนึ่งถ้วยคือการได้เริ่มต้นใหม่นะคะ The Sun นะคะ มีความสุขมีความอบอุ่นใจ The Chariot นะคะ The World Knight ถือถ้วยเนาะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ แปดเหรียญ ความรักนี้คือความเข้าใจ คือความรักที่สม่ำเสมอเกื้อกูลกันและกัน การเงินคุณจะดีด้วยนะคะ ชาวเมษนะคะ คุณจะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ การเงิน เงินที่ทำงานจากประจำก็มีส่วนรายได้เสริมเข้ามาที่จากอาชีพของคุณนะคะ คุณอาจจะทำอะไรหลายอย่างทำให้ก่อเกิดรายได้นะคะ ที่จริงไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ ที่ว่าดวงดีมันขึ้นอยู่กับการกระทำเราทั้งหมดทั้งปวงนะคะ ไพ่เขาแค่ส่องกระจกให้เห็นแล้วความรักของคุณ คุณจะได้พบเจอความรักที่ใหม่นะคะ แล้ว The World คือคนรักที่จักรวาลนี้เขาจะส่งคนที่รู้สึกว่าเราถูกชะตาเราใช่นะคะ เรามีความรักนะคะ ก่อเกิดขึ้นกำเนิดขึ้นแล้วนะคะ The Sun นะคะ จะทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจมีความสุข อาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวหรือเดินทางมาเจอกันก็ได้นะคะ แต่ความสัมพันธ์จะไปรอดตลอดรอดฝั่งไหน มันขึ้นอยู่กับพวกคุณสองคนด้วยนะคะ ว่าพวกคุณออกแบบความรักให้กันแค่ไหน อย่างที่มินพูดไปหมดแล้ว ขอบคุณมากมายค่ะ ชาวเมษลัคนาเมษดูดวงส่วนตัวนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ทิ้งไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะ พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ มา แล้วก็ค่าครูมินก็พิมพ์ทิ้งไว้อย่างละเอียดนะคะ ขอบคุณมากมายที่ติดตามตั้งแต่นะคะ ปีเก่าจนถึงปีใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณจากใจนะคะ ที่ติดตามมินและเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ มีแต่ความสมหวังนะคะ สวัสดีค่ะ